เมื่อวานนี้นะคะท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรนั้นก็ได้ย้ำเรื่องของการแถลงเกี่ยวกับปัญหาชายแดนไทยกัมพูชานะคะซึ่งท่านก็ระบุว่าจากจุดเริ่มต้นสถานการณ์ไทยกัมพูชาเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะดิฉันและทุกหน่วยงานภายใต้รัฐบาลไทยยึดหลักสันติวิธีในการแก้ปัญหาค่ะโดยการเจรจาตามกรอบทวิภาคีทั้งในระดับผู้นำรัฐบาลและกองทัพดำเนินการทุกอย่างตรงไปตรงมาค่ะเพื่อรักษาบูรพะ ทางดินแดน ปกป้องอธิปไตยสร้างสันติภาพตามแนวชายแดนเพื่อประโยชน์สุขของพี่น้องประชาชนของทั้งสองประเทศค่ะ และจากการเจรจาของรัฐบาลไทยเป็นไปตามแนวทางปฏิบัติสากลระหว่างประเทศผ่านช่องทางการสื่อสารทางการของรัฐงดเว้นการสื่อสารรายวันผ่านช่องทางอื่นๆค่ะไม่ยั่วยุหรือว่าท้าทายไม่สร้างความคลาดเคลื่อนเพื่อให้เกียรติมิตรประเทศคู่เจรจารักษาบรรยากาศคลี่คลายความขัดแย้งและไม่ส่งผลต่อสถานการณ์ทั้งทางการเมืองเศรษฐกิจและสังคม ดิฉันขอย้ำว่ารัฐบาลไทยไม่เคยออกคำสั่งปิดชายแดนค่ะสิ่งที่ดำเนินการอยู่คือการกำหนดเวลาเปิดปิดด่านจากมติในที่ประชุมของสมช. ก็คือเรื่องของ ความมั่นคงนะคะซึ่งมอบอำนาจให้กองทัพพิจารณาเพื่อป้องกันผลกระทบจากการเคลื่อนไหวของกำลังทหารและอาวุธที่ใช้ปฏิบัติการในระยะไกลของฝ่ายกัมพูชาไทยจึงจำเป็นต้องกำหนดเวลาเปิดปิดด่านเป็นการชั่วคราวเพื่อรักษาความปลอดภัยของประชาชนค่ะซึ่งมาตรการนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงได้หากสถานการณ์เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น และที่ผ่านมาค่ะการประชุมในกรอบ เจ บี ซี ผ่านไปด้วยดีค่ะแม้จะยังมีข้อความคิดเห็นที่ต่างกันของทั้งสองฝ่ายแต่ว่าเพื่อรักษาแนวทางการเจรจารัฐบาลไทยจึงเสนอให้มีการประชุมในกรอบ อาร์ บี ซี ซึ่งเป็นระดับผู้นำกองทัพโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อลดความตึงเครียดให้ทั้งสองฝ่ายนั้นมีการปรับกำลังในพื้นที่ที่จะเผชิญหน้าให้กลับมาเหมือนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่วนกรณีที่รัฐบาลกัมพูชาจะเดินหน้านำสี่พื้นที่พิพาทเข้าสู่กระบวนการศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ดิฉันขอยืนยันว่าประเทศไทยไม่ยอมรับเขตอำนาจศาลโลกและไม่เข้าร่วมกระบวนการดังกล่าวค่ะเพราะว่ารัฐบาลนั้นเชื่อมั่นในกลไกทวิภาคีที่มีความจริงใจของทั้งสองประเทศ คือแนวทางที่มีประสิทธิภาพและคาดหวังผลสำเร็จได้นะคะและในขณะนี้ก็ได้มีการตั้งคณะกรรมการทีมไทยแลนด์ค่ะดำเนินการใดๆที่มีผลกระทบโดยมีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะจะเป็นหัวหน้าคณะ และนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีการสั่งการให้มีการศึกษาข้อกฎหมายระหว่างประเทศเพื่อย้ำจุดยืนของไทยในประเด็นระหว่างประเทศโดยกระทรวงการต่างประเทศนั้นจะเป็นผู้นำเรียนข้อมูลและความคืบหน้าให้พี่น้องประชาชนทราบอย่างต่อเนื่องค่ะ และในช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้นะคะก็จะมีการเชิญคณะเอกอัครราชทูตและผู้แทนจากหลายประเทศนั้นเข้ารับฟังการชี้แจงจากกระทรวงการต่างประเทศและคณะกรรมการ เจ บี ซี ค่ะเพื่อทำความเข้าใจสถานการณ์ไปพร้อมๆกันด้วยซึ่งเมื่อวานนี้ในช่วงประมาณสัก สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะเขาเขาบอกว่ามีการ
ครับ
เรียก
ทูต
ทูตมาชี้แจง
จากประเทศต่างๆ เพื่อที่จะทำความเข้าใจว่ามิติของประเทศไทยเนี่ยกับกัมพูชาเนี่ยในเรื่องของการเมืองเศรษฐกิจความมั่นคงเนี่ยไปคุยกันสองวันเนี่ยเป็นยังไงนะครับให้ชาวโลกเนี่ยได้รับรู้
ค่ะ ใช่ ค่ะ
เพราะว่าทางกัมพูชาเนี่ยพยายามสื่อออกไปว่าเป็นประเทศเล็กๆและถูกไทยรังแกในด้านต่างๆ
อืม
เช่นในกรณีที่เกิดเหตุขึ้นที่ช่องบกเนี่ยเขาบอกว่าทหารกัมพูชาเสียชีวิตไปหนึ่งรายนะครับไปหนึ่งรายในพื้นที่พิพาทตรงนั้นเปรียบดังไทยเนี่ยไปรังแกเขาก่อน
ค่ะ อืม ค่ะ
คือไม่ต้องไปพูดอะไรชัด แต่ว่า ชี้ข้อเท็จจริงตรงนี้เนี่ยและพยายามบอกว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นปราสาทของเขา แต่ไทยเนี่ยไปรุกราน ดังนั้นเนี่ยเขามีแผนที่โดยชอบด้วยกฎหมายของเขาหนึ่งต่อสองแสนนะครับควรที่จะยึดตรงนี้
ค่ะ
แล้วเขาเชื่อมั่นว่าถ้าคุยกันเนี่ยอาจจะไม่รู้เรื่องยื่นต่อศาลโลกให้เป็นตัวการเลยในการที่จะตัดสินชาวโลกอาจจะมองอย่างนี้ แต่ไทยเนี่ยพยายามที่จะบอกว่าสิ่งที่เขานำเสนอออกมาเนี่ยมันไม่ใช่ความจริงทั้งหมด
ใช่
ความจริงมันต้องเป็นแบบนี้ก็ได้มีการสื่อสารไปยังทูตในแต่ละประเทศเพื่อที่จะได้เป็นกระบอกเสียง หรือว่าเป็นการสื่อสารไปยังประเทศอื่นๆทั่วโลกให้ได้รับรู้รับทราบเข้าใจอย่างที่เราเข้าใจกันนะครับ
ค่ะ
อืมนี่คือการทำงานเมื่อวานนี้นะครับ
ใช่ แล้วเขาบอกว่าการทำงานของรัฐบาลและกองทัพนั้นเป็นเอกภาพ
อ่า
ทุกคนนั้นก็คือทีมไทยแลนด์ท่านบอกไว้นะคะวันนี้เราไม่ได้ต่อสู้กันเองเรารู้สึกเหมือนพี่น้องคนไทยทุกคนว่าการรักษาอธิปไตยของชาติปกป้องผลประโยชน์ของประชาชนคือภารกิจอันสำคัญสูงสุดรัฐบาลจะไม่ยอมให้ใครมากลั่นแกล้งใส่ร้ายข่มขู่วันนี้ถ้าไม่มีใครเคารพกติกาก็จะไม่ได้รับการยอมรับในเวทีโลกค่ะ